ตามประชาธิปไตยในระบอบนี้ มันมีกฎหมายบังคับอยู่แล้วว่าจะต้องกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นโดยการกระจายการเลือกตั้งไปสู่ ระบบการเลือกตั้ง เข้าใจยังเพราะฉะนั้นตอนนี้ ขนาดเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านแม่งยังซื้อเสียงเลยเลือกตั้งกำนันยังซื้อเสียงเลยเลือกตั้งอบตแม่งก็ซื้อเสียง มึงสาบานกับกูไหม ไอ้พวกที่ชนะเลือกตั้งมาทั้งหลายมึงสาบานกับกูไหมว่ามึงไม่ได้ซื้อเสียง ไอ้ท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ย มึงมึงสาบานกับกูไหมไอ้นายกเทศมนตรีหาดใหญ่มึงสาบานกับกูไหมว่ามึงไม่ได้ซื้อเสียงมา กล้าสาบานไหม กูแค่จะพูดแค่นี้แหละโอเคนะ ฉันก็จะพูดให้ฟังแค่นี้แหละเออไม่ต้องมาดราม่าฉันหรอกโอเคนะตามนั้นแหละ อืมเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่า พอซื้อเสียงไปได้เนี่ย มันจะทำอะไรก็ได้ไงพอซื้อเสียงไปได้มันก็จะทำอะไรก็ได้ใครจะทำอะไรก็ได้มันไม่แยแสซื้อแล้วขายแล้วประชาชนจะเอาอะไร